ครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าโปรแกรมนี้มันคือโปรแกรมอะไรครับ ก็ผมเฉลยเลยแล้วกันก็คือโปรแกรม
ครับ เราก็สามารถเหมือนถ้ามีหลาย ๆ จอเราสามารถกดดูได้ว่ามีใครอยู่บ้างนะครับ แล้วก็โหมด speaker เองเนี่ยฮะ
อันนี้ก็จะเห็นแบบ ทะลุไปหมดเลยเพราะว่าเหมือนตัวพื้นหลังเองกับตัว สีผมครับสวัสดีครับวันนี้พบกันนะฮะกับช่อง FAN Mission นะครับผมแบงค์นะฮะวันนี้ผมก็มีตอนพิเศษมาให้เพื่อนๆนะครับก็คือ FAN Mission recommend นะครับ
Fan Mission recommend นะครับ
ก็คือความหมายตรงตัวเลยก็คือผมจะ มาแนะนำสิ่งที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้หรือลองไปลองทดลอง ทำตามกันดูนะครับก็ สำหรับวันนี้ครับมันก็มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะฮะที่ผมได้ทดลองใช้แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่ใน ขณะนี้นะครับมันใช้สำหรับ การประชุมออนไลน์การ video conference ในองค์กรหรือ บริษัทที่ทำงานกันหลายๆคนและต้องการประชุมหรือคุยงานกัน ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับโดยที่ไม่ต้องมาประชุมกันในห้องประชุม แอปพลิเคชันนี้นะครับก็สามารถแชร์ภาพแชร์วิดีโอหรือแชร์งานต่างๆนะครับ ให้ คนที่เข้าร่วมประชุมได้ เห็นแล้วก็ได้คุยงานกันไปในขณะที่ ประชุมกันเลยนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ ตอบโจทย์กับยุคนี้นะครับที่มีโรคระบาด ซึ่งโอเค ตัวแอปพลิเคชันนี้ก็คือทำมาเพื่อสำหรับกลุ่ม พนักงานหรือองค์กรที่มีพนักงานทำ work from home ทำงานอยู่บ้านแล้วก็ สามารถคุยงาน กันโดยไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะครับซึ่งมันก็สะดวกแล้วก็ ค่อนข้าง อะไรประหยัดในเรื่องในแง่ของต้นทุนของบริษัทหรือองค์กรนั้นๆนะครับครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าโปรแกรมนี้มันคือโปรแกรมอะไรครับ ก็ผมเฉลยเลยแล้วกันก็คือโปรแกรม Zoom นั่นเองซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับทำแนะนำโปรแกรมคร่าวๆแล้วก็วิธีการติดตั้งบน PC หรือโน้ตบุ๊กนะครับเพื่อ ใช้ในการทำงานนะครับสำหรับคนที่กำลังศึกษาหรือกำลังมองหาโปรแกรมสำหรับ video conference นี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันไปเลยนะครับ โอเคผมก็จะเข้า หน้าต่างโคมเข้ามาแล้วก็พิมพ์หานะครับ Zoom ก็จะมี download center นะครับ ปึ๊บเข้ามาเสร็จปุ๊บก็เป็น Zoom Create for Meeting นะแล้วก็กดดาวน์โหลดเลย โอเค ก็สำหรับตัวโปรแกรมที่ดาวน์โหลดมานะมันก็ ถือว่า ใช้พื้นที่ของเครื่องไม่เยอะนะครับ ตัวโปรแกรมเองมันอยู่ที่ 11 ประมาณ 11 เมก 12 เมกเนี่ยครับ หลังจากเราโหลดมาแล้วเราก็ติดตั้งเลยนะฮะ โอเค ก็จะมีหน้าต่างของตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 ไอคอนก็คือ Join a Meeting กับ Sign In นะครับ ส่วน Join a Meeting เนี่ยก็คือเหมือนว่าเราเป็นผู้เข้าร่วมประชุม จะต้องมี host กำหนด มี host ตั้งห้องไว้แล้วก็จะส่ง ID มาให้เราเพื่อเข้าไป ร่วมประชุมกับทางคนอื่นนะฮะ โอเค แต่เดี๋ยวเรามาดูที่ ปุ่มของ Sign In อันนี้นะครับ ก็คือการเข้าใช้นะฮะ ก็สำหรับ ตัวโปรแกรมเองมันก็เข้าใช้ได้หลายช่องทางนะครับ อย่างเช่น Facebook เองหรือ Google ก็โดย Gmail เอง ส่วน SSO นี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับ หรือเราก็สามารถลงทะเบียน ของ Zoom เองก็ได้นะครับ เราก็จะเข้าระบบด้วย Google นะฮะ ก็คือตัว Gmail ของเรา เข้ามาเราก็เลือกอีเมล ปึ๊บ <coughs> ครับ แล้วเราก็ไป มันก็จะเข้าไปที่โปรแกรมแล้ว ครับ เมื่อเข้ามานะครับ มันก็จะเป็น หน้าจอประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีในแท็บของ Home Chat Meeting แล้วก็ Contact นะครับ ก็คือโอเค เรามาดูในหน้าของ Home นะครับ มันก็จะมี New Meeting Join Schedule แล้วก็ Share Screen นะครับ เราจะเข้าใช้หรือตั้งห้องเราก็เข้าไปที่ New Meeting นะครับ โอเค มันก็กำลัง Connect พอเข้ามาปุ๊บ อันนี้ก็คือเราตั้งห้องเสร็จแล้ว มันก็จะมีเลข ID ต่างๆ อันนี้ก็กด Join with Computer Audio ก็คือเหมือน ใช้เสียงของ ให้เหมือนอนุญาตให้ใช้เสียงของตัวคอมพิวเตอร์เรานะครับ ในปุ่มซ้ายมือนะครับ มันก็จะมีใน ส่วนของ Information ของห้องนะฮะ ก็คือเราสามารถ ตั้งชื่อ ห้องประชุมได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมี เลข ID ของห้องนะครับ เพื่อส่งให้เพื่อนให้ทางทีมงานหรือคนที่จะเข้าร่วมประชุมเนี่ย ได้กรอกเลขนี้แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ เพื่อ login เข้ามา อีกทีหนึ่ง ครับ หรือเราจะเชิญเพื่อนโดยการใช้ไอ้ invite link นี้ก็คือเหมือน copy link แล้วก็ส่งให้เพื่อนเลย แล้วเพื่อนก็จะ คลิกที่ลิงก์แล้วก็ กรอก password แล้วก็เข้ามาในห้องประชุมของเราได้เลยนะครับ โอเค ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแถบของไมโครโฟนนะฮะ ก็คือ เราจะสามารถปิดเปิดเสียงไมค์ได้นะครับ แล้วก็สามารถปิดเปิดกล้องได้เช่นกันนะครับ โอเค ครับ ก็ ตรงส่วนของ อันนี้ไอคอน Security นะครับ ก็เราจะสามารถเหมือนล็อกไม่ให้ใครเข้ามาได้ แล้วก็ กรณีอันนี้ก็คือเหมือนติ๊กไว้เพื่อเวลามีคนเข้ามาขอเข้าห้องครับ เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่าคือใครนะฮะ แต่เราก็ อาจจะยังไม่จำเป็นก็ คลิกออกไปก็ได้ก็คือใครที่ได้รหัสผ่านจากเราก็คือคนนั้นสามารถเข้าได้เลย ส่วนแท็บนี้ก็คือเหมือน เป็นรายชื่อผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ เราสามารถควบคุมหรือ control การปิดเปิดไมค์หรือการเปลี่ยนชื่อของ คนที่เข้าร่วมประชุมได้ในตรงส่วนนี้นะครับ โอเค ส่วนช่องแชทนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถแชทกับทุกคนได้ ในระหว่างการประชุมนะฮะ ไม่จำเป็นต้องพูดคุยอย่างเดียว เราก็พิมพ์เป็นข้อความได้นะเพื่อความชัดเจน หรือเราจะสามารถคุยแบบ private อันนี้ก็สามารถคุยได้ตัวส่วนตัวกับคนที่ประชุมอยู่ ได้โดยที่คนอื่นไม่เห็นนะฮะ ก็สามารถแนบไฟล์ส่งไฟล์ต่างๆได้นะครับ โอเค ในส่วนของ share screen นะครับ มันก็เราก็จะสามารถ แชร์ ข้อมูลต่างๆได้นะครับ ที่เราเปิดอยู่เป็นตัวงานเองหรือเป็นตัว ภาพ Windows อะไรต่างๆ ที่เราต้องการจะสื่อให้คนที่ร่วมประชุมเรารับทราบ หรือเรา present งานอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวไวท์บอร์ดอันนี้นะฮะ มันก็ค่อนข้างเหมือนเป็น ฟีเจอร์พิเศษที่ ใช้งาน ได้หลากหลายนะก็คือเหมือนเราสามารถ เขียนหรือระดมความคิดของคนที่เข้าร่วมประชุมได้นะครับ หลายๆคนสามารถมาขีดเขียนหรือปรับแต่งอะไรต่างๆในนี้ได้หมดเลย ก็เหมาะสำหรับการระดมความคิดเห็น หรือการ present งานแก้ไขงานอะไรต่างๆได้นะครับ โอเค ส่วนนี้ก็คือปุ่ม Record นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเติมตรง share screen นะ ก็คือ share screen ก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเฉพาะ host คนเดียวที่สามารถแชร์ได้หรือจะ ทุกคนสามารถแชร์ ข้อมูลขึ้นมาคุยกันได้ครับนี่ก็สามารถเลือกได้แล้วแต่การใช้งานของเพื่อนๆนะฮะ ส่วนปุ่ม Record นี้ก็คือเหมือนเราจะบันทึกการประชุมไปเรื่อยๆนะครับ จนจบ โอเคสำหรับการประชุมในโหมดแพ็กเกจของตัวที่เป็น basic อันนี้ครับก็คือเหมือนไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็จะสามารถประชุมได้ประมาณ 40 นาที แล้วห้องมันจะถูกปิดแล้วเราก็ต้องเหมือนสร้างห้องแล้วก็เชิญกันเข้ามาใหม่นะครับ แต่ถ้า เรามี budget ในการจัดการประชุมเราก็สามารถอัปเกรดแพ็กเกจให้มันเหมือนสอดคล้องกับการทำงานของเราได้มากขึ้นนะเดี๋ยวผมจะแนะนำรายละเอียดแพ็กเกจอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น reaction ก็คือตบมือยกนิ้วอะไรต่างๆได้นะครับ โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอโปรแกรมนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองทดลอง ใช้โทรศัพท์นะครับ เข้ามา ล็อกอินเข้ามาในห้องประชุมนะครับ ครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็กรอกเลขห้องนะฮะ 37185280 โอเค ปึ๊บมันก็จะขึ้นให้ใส่ password ถ้าเป็น 0 FD 58 A อันนี้ก็คือมันจะ connect เข้ามา
ครับทีนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วว่า มีคนที่เข้าร่วมประชุม
มีคนที่เข้าร่วมประชุม
ในห้อง โอเคผมก็จะปิดไมค์นะครับตัวหนึ่งแล้วก็ หลังจากที่เข้ามาครับ เราก็สามารถเหมือนถ้ามีหลายๆจอเราสามารถกดดูได้ว่ามีใครอยู่บ้างนะครับแล้วก็โหมด speaker เองเนี่ยฮะ speaker view มันก็จะคือแสดงหน้าจอของคนที่กำลังพูดอยู่นะครับ ว่า ใครเป็นคนพูดแล้วมันก็จะเด้งหน้าจอคนพูดให้เราได้ ดูนะฮะว่าคนนั้นกำลัง present งานอยู่ ครับ ไปดูในแชร์สมมุติเราเขียนอันนี้เราเขียนค้างไว้ใช่ไหมฮะ ทางผู้ที่เข้าประชุมเองคนอื่นก็สามารถเหมือน เติมหรือเขียนอะไรต่างๆได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะสามารถเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะใน iPhone ครับก็จะประมาณนี้ครับ โอเคอันนี้ก็คือ การทำงานคร่าวๆของตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งมันก็ใช้งานง่ายไม่มีฟังก์ชันอะไรที่แบบเข้าซับซ้อนยุ่งยากนะผมว่ามันก็ โอเคสำหรับสะดวกกับการใช้งานในยุคนี้นะครับที่ไม่ต้องแบบ มานั่งเซตค่าหรือตั้งค่าห้องทุกคนนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเหมือน เซตห้องแค่คนเดียวคนอื่นก็เข้าร่วมประชุมได้เลยนะครับ โอเค นี่ก็ผมจะปิดการประชุมไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูในแท็บของหน้าจอตรง หน้าจอหลักของตัวโปรแกรมนะฮะก็จะมีช่องแชทอันนี้ก็คือเหมือนถ้าเรามี contact กับเพื่อนอะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถมาพูดคุยมาแชทในช่องแท็บนี้ได้อันนี้ก็คือเหมือน การ meeting
ผมก็จะปิดหน้าจอแล้ว เรามาอยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ โอเคมาดูแท็บแชทนะฮะ นี่ก็เหมือน จะเป็นแท็บสำหรับไว้คุยพิมพ์คุยงานหรือคุยกับคนที่เราติดต่อด้วยนะครับ ก็คือเราต้องเพิ่มเพื่อนเข้ามาก่อนแล้วเราก็ถึงจะคุยกับเขาได้นะฮะ อันนี้ก็คือเหมือน เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ ประวัติหรือห้องประชุมที่เราเคยประชุมไป เป็น history อะไรประมาณนั้นนะฮะ ตัวนี้ก็คือเพิ่ม contact อะไรต่างๆ ก็จะขึ้นโชว์ในช่องนี้นะครับ โอเค แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งของตัวโปรแกรมเองมันก็เป็นในส่วนของ ตัว Visual Background นะครับ เข้าในส่วน Setting นะครับ แล้วก็เข้าตรง Visual Background แล้วก็เราสามารถเลือกภาพ Background ได้ อันนี้ก็จะเห็นแบบ ทะลุไปหมดเลย เพราะว่าเหมือนตัวพื้นหลังเองกับตัว สีผมหรือตาผมเนี่ยมันค่อนข้างมืด ในโทนสีเดียวกัน มันก็เลยตัดว่าเป็น background ไปหมดเลย ซึ่งก็เป็นหน้าลอยๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากใช้มีประสิทธิภาพนะครับ ผมก็แนะนำให้เหมือน ภาพ background ข้างหลังเรานะมัน ตัดกับสีตัวเรา หรือสีใบหน้าเราพอสมควรนะครับ ถึงจะใช้งานได้สมบูรณ์ โอเค อันนี้เรามาดูต่อในส่วนของแพ็กเกจของเขากันว่าแต่ละแพ็กเกจเขา ทำงานได้ประมาณไหนนะครับ ครับ ก็ตัวแพ็กเกจนะฮะ ตัว basic ธรรมดาก็คือตัวฟรีที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็คือเหมือน ตัวแพ็กเกจฟรีนะครับ ก็สามารถประชุมได้ประมาณ ที่ 100 คนนะครับ ประมาณ 40 นาที แล้วก็จะตัดไปก็คือถ้าจะประชุมต่อก็คือต้องสร้างห้องแล้วก็ เชิญเข้าประชุมกันใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกรณีแบบคุย1ต่อ1เนี่ยครับ มันก็ไม่ได้จำกัดเวลาสามารถสนทนาได้ตลอดเวลาเลย โอเค ส่วนแพ็กเกจต่อมาก็มีค่าใช้จ่ายละที่เป็นอยู่ที่ประมาณ 15 เหรียญนะครับ ก็ 15 เหรียญต่อเดือนนะก็ สามารถประชุมได้ 100 คนนะครับ ระยะเวลาประมาณ 24 ชั่วโมงก็คุยกัน ได้ยาวเลยนะฮะ สามารถ manage user ต่างๆได้นะครับ แล้วก็ต่อไปในส่วนของ Business นะครับ ก็ประมาณ 20 เหรียญต่อเดือนนะครับ ก็สามารถจุคนได้ประมาณ 300 คนนะครับ อันนี้ก็จะไม่มี วัน อาจจะไม่มี ระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับ ส่วน Enterprise นะครับ ก็สำหรับคน ร่วมเป็นพันคนนะครับ ก็คือเหมือนถ้าใครต้องการแบบจัดงานสัมมนาหรือ สอนออนไลน์อันนี้ก็คือ เป็นแพ็กเกจที่น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ โอเค อันนี้ก็สำหรับแพ็กเกจนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้มีอยู่ 4 ตัวนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับโปรแกรม Zoom ที่ เราเล่นกันมา ก็ ผมก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็สำหรับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาโปรแกรมที่เป็น video conference หรือการประชุมงาน คุยงานลักษณะนี้นะ ผมว่าอันนี้ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปโหลดใช้ดูกันได้นะครับ ก็ มันสามารถใช้ร่วมได้ทั้ง iPhone Android แล้วก็ PC นะครับ ซึ่งมันก็ตอบสนองกับยุคปัจจุบันที่มีโรคกำลังระบาด โรคโควิดกำลังระบาดอยู่ณขณะนี้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็น เขาเรียกอะไร New Normal หนึ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากโควิด ก็คือทุกคนจะไม่ได้มานั่งเข้าร่วมประชุมกันแล้ว ก็จะมาเหมือนพูดคุยผ่าน แอปพลิเคชัน video conference อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งจะเหมือนลดเวลาการเดินทางหลีกเลี่ยงการพบปะการแพร่ระบาดอะไรต่างๆได้ดีแล้วก็สะดวกสามารถประชุมที่ไหนก็ได้ หรือ work from home ของแต่ละองค์กรที่จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าใช้จ่ายสำนักงานอะไรต่างๆนี่ก็เป็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้หากผมแนะนำผิดพลาดตรงจุดไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆแนะนำ คอมเมนต์ติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง นี้นะครับ ก็ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆต้องอยากให้ผมแนะนำอะไรหรือมีอะไรเด็ดๆให้ผมอยากทดลองเนี่ยเพื่อนๆก็แนะนำมาได้เลยในช่องคอมเมนต์ผมก็จะ ลองดูแล้วก็ลองทำตามไปแล้วก็มาทำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า มันดีมันไม่ดีอะยังไงอะไรเงี้ยครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ